เขินเลย
กระเป๋าอะไรครับเนี่ยกระเป๋าอะไรครับ
เอาติดแฮนด์ครับกันน้ำกันฝุ่นกันโคลน
เหรอ
แล้วก็ใส่มือถือได้ด้วย แกะเลยดีกว่า
อ่า
ตื่นเต้นว่ะ
เออ ติดยังไงเนี่ยติดยังไงเนี่ย
ไม่รู้เลยไม่นี่ไง ติดแฮนด์นี่ไง แล้วก็เอาน็อตยึดนี่ไง
อ๋อ อ่า
น็อตใส่ไว้แฮนด์เท่าไหนก็ว่ากันไปของผมยี่สิบสองมิลก็
อ๋อ
ปิดเข้าไป
แกะไม่ได้เฮียไม่ต้องเงาแล้วมั้ง
นี่ Enduristan จากยุโรปเลยใบนี้
ใช่ป่ะ
ใช่ อ๋อนี่ไง
เนี่ยมีคู่มงคู่มือซะด้วย
low post อ๋อมีตัวรอง มีตัวรองมาให้ นี่ไซส์ L ไซส์ M มันจะแบบว่าเป็นแบบนี้เลยเว้ยแล้วก็แบบว่าเป็นซองใส่ไว้ในเนี้ยแล้วก็จะเล็กกว่านี้แบบนิดนึง
อื ม อ่า
ประมาณพอดี iPhone สิบเอ็ดอ่ะ
อ่า
มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทำอะไรได้บ้างวะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าติดข้างหน้านี้ก็คือใส่ของได้เลยอ๋อติดแฮนด์แฮนด์แฮนด์อ๋อตัวตัวถัง
กูติดนี่ไงติดแฮนด์เออติดแฮนด์ อ๋อใส่มือถือได้นี่ อะไรคือด้านออกช่างไม่ไปก่อน บัฟเขาให้ นี่ นี่
อืม
อ๋อ
อย่างนี้ลมจะปลิวไหมเนี่ย
ก็เปิด ไม่ปิวเพราะว่า
อยู่อ่ะ
มีระบบล็อกอยู่ อ๋อมีมาหกเหลี่ยมง่ายๆสี่ตัวล็อกแฮนด์ เดี๋ยวว่ะ นี่ฮะ นี่อันนี้คืออะไรวะ อ๋อน็อตอ๋อนี่
เออ
high post high position แล้วของกูต้อง high หรือเปล่าวะ
มึงก็เทียบสิมีตั้งหลายอัน
ไหนลองดู โอ้โหแม่งทำคนดีเลยมึงมีเดือย
ตัวรองอ่ะ
นี่มีเดือยด้วย
เท่าไหร่วะเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
สองพันเก้า
อ๋อก็สมราคาล่ะ
ก็สมควรอ่ะ
<laughs>
เฮียตอนแรกสั่งไซส์ไซส์ S ไซส์ M ไม่รู้ว่าที่เล็กกว่านี้
เออ
แม่งหมดอันนั้นสองพันสอง ร้านทักมาหมดครับเหลือแต่อันนี้ไซส์ L ใหญ่กว่านิดนึง
บาปไม่ได้หมดหรอกเขาหลอกขายมึง
อ๋อเราขายกูเหรอไอ้เหี้ยโดนแล้ว
ขายอันใหญ่เขาระบายของออกมึงไม่รู้เหรอ
อ๋อ ไอ้ค้างสต็อกเหรอ
เออ
สุดยอดในร้านนี้ นี่ เออเฮียดูดีว่ะ
รู้สึกไงติดแล้ว
เท่ดิ
เท่ไหมอย่างนี้ต้องดึงไหม
แอคหน่อย
แอค <laughs> นิดนึงแหละ ถีบหลุดไหม
เฮียถีบหักอ่ะ ถีบหลุดอ่ะ อ่ะ
<laughs>
เรียบร้อยครับ เฮ้ยโอ้โหใส่ใส่ได้เยอะนะ
ลอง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  test ลอง test test ระบบป่ะ
มาดูนี่มาถ่ายมาถ่ายใกล้ดิ นี่ซิปกันน้ำ ซิปกันน้ำมีช่องลอดไอสายยุด
โอ้ยดี ซีนซิปมาอย่างดีเลยนะครับอุ้ย
ลอดอุ้ย ลอดสายออกมาได้ฮะ
เดี๋ยว อ่าโอ้มีเสียบ
อันนี้ก็มี
ยู เอส บี ยู เอส บี
เอออันนี้ก็ลอดสายได้อีกไว้ชาร์จอะไรเงี้ย นี่อันนี้แปะไปเลย
โอ้แน่นอนอย่างนี้เก็บ power bank ก็เปิดยาวๆเลยนะครับ
เออยาวไงก็เอา ยู เอส บีเสียบ
อืม
power bank ชาร์จในนี้ฮะ
อืม
เก็บของเก็บของกันน้ำ
แน่นอนเลย
เฟี้ยวอ่ะ
ภายในเขาด้วยนะโหมีตินมีตุ๊กแก
Enduristan นี่ นี่ touch screen ได้ด้วยนะ
นั่นน่ะ
เอ้ยเป็นไง นี่ โอ้โห
อือหือ
เป็นไงเก็บของจุกจิกอันนี้อันนี้ของเหลือเมื่อกี้เดี๋ยวเก็บไว้ที่บ้านนี่เราก็แฮนด์ไปเลยนะไม่หายนะไอกระเป๋าไม่หายแต่ของข้างในไม่รู้
นี่อะไรครับเนี่ยนี่ช่องอะไรเนี่ย อ่า เออ <laughs> ของข้างในไม่รับผิดชอบอ่ะ
ใช่